สวัสดีค่ะทุกคนยังคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันจันทร์ค่ะ คุณแม่กำลังจะทำผมให้น้องณิชานะคะ น้องณิชาก็ทานข้าว คุณแม่ก็ทำผมค่ะ ผมฟูกระเซาะกระเซิง วันจันทร์เขาบอกว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะ รถก็จะติดมากเลย ไม่ว่าใครจะไปทำงานหรือไปโรงเรียนนะคะ ก็ต้องรีบ ตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงรถติดนะคะทุกคน แล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้ไปทำงานสายนะคะ เผื่อเวลาว่าถ้าเกิดว่าเจอรถติดตรงไหนนะคะ เราก็จะได้มีเวลาพอที่จะเข้างานได้ทันนะคะ ไม่สาย
แม่ไหนข้าวล่ะแม่ไหนไข่ลาวา
ไข่ลาวา มันไม่ได้เป็นลาวาใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณแม่จะแก้ให้ตอนเย็นนะ
อืม
อันนี้กินไปก่อน
จะเอา
จะกินไข่ลาวา ตักดีๆ แต่มันจะหกใส่เสื้อผ้า อันนี้จะถักทรงไหนคะ วันนี้น้องณิชาจะเอาทรงไหน
พ่อบอกว่าเอาของขวัญไป
เอาทรงถักเปียแล้วแต่คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ถักให้สวยๆ
เอาเบียร์สี่
เปียสี่เลย เปียสี่เหรอคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แฉก แล้วก็มามัดรวมกันใช่ไหมคะ
อืม
แล้วไงคะ เหมือนที่ทรงลีดเดอร์อะ เปียสี่ โอเคไหม หนึ่ง
ไม่ใช่หมายถึง <coughs> ทำมันเดียวเบียร์สี่เขาก็ลงมาทำแบบนี้อะทำแบบนี้แย
อือฮึ
กกันอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ มัดก่อนแล้วค่อยแยก ใช่ไหมคะ
แล้วก็ถักเปีย ถักเปีย แล้วก็
มามัดรวมกัน โอเค
ถักเปีย เปียหนึ่งก็ได้ เปียหนึ่งอะธรรมดา สามขีด เออ อะไร
คุณแม่ก็จะแบ่งผม ถักเปียให้หนู
อร่อย
น้าโป่งจะไปทำงานแล้ว น้าโหน่งจะไปทำงาน
บายบายกันนะโป่ง
น้าโหน่งจะไปทำงาน
เปียหนึ่ง
เปียหนึ่ง เอาอย่างนี้แล้วกัน
เปียหนึ่ง
เปียหนึ่งหมดเลย น้องณิชาก็ใกล้จะ เรียนจบอนุบาล3แล้วนะคะ อาทิตย์นี้ก็เริ่มสอบแล้วก็วันที่2มีนาคมก็รับบัณฑิตน้อยค่ะ
เอาชุดนางเงือกไปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ แล้วน้องณิชาก็จบนะคะทุกคน แล้วก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่19ค่ะ
20 21 22
เปิดเทอมหน้าเดือนพฤษภาน้องณิชาก็ขึ้นป.1 ค่ะ
3 5 6 7 8 29 30 1 2
เปิดเทอมหน้าก็ขึ้นป.1 แล้ว แล้วก็ไม่ได้นั่งรถตู้ของกับน้องเชอเบลแล้วนะ นั่งแยกกันแล้ว เพราะน้องเชอเบลยังอยู่อนุบาลอยู่
จอก็จะขึ้นเหมือนว่า3ต่อ
ใช่ น้องเชอเบลก็จะขึ้นอนุบาล3 แต่ก็ยังเรียนที่
สุดใจ
โรงเรียนจุดยาง
รถใคร
รถคุณลุงวินค่ะ
โอ้ยให้หนูนิดนึงซิหนูกินข้าวไม่ได้
ก็ลุงวิน
น่าสง สารมาก
ส่วนน้องณิชาก็จะไป โรงเรียนบางชันค่ะทุกคน น้องณิชาสอบแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าได้อยู่ห้องไหน เดี๋ยววันที่ 25
น้องณิชาสอบ
เราก็จะไปดูว่าน้องณิชาได้ห้องไหนนะคะ
น้องณิชาสอบไม่ได้
สอบไม่ได้ สอบไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูว่าอยู่ห้องไหน อาทิตย์นี้ก็
แม่ทำไมมันไม่มีหนู
เด็กอนุบาลสอง หนูยังไม่เกิดเลย หนูยังอยู่ในท้องอยู่เลยค่ะ
แล้วหนูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในท้องคุณแม่ไงคะ
เนี่ย
เป็นภาพที่ไปกราบหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อ
หนูอยู่ไหน หนูอยู่ไหน
อลงกตเนาะ ที่วัด
แม่หนูอยู่ไหน
อะไรเนี่ยวัดถ้ำกระบอก
แม่
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วัดถ้ำกระบอก วัดพระบาทน้ำพุ น้องณิชาอยู่ในท้องอยู่เลย ยังเป็นฝุ่นอยู่เลย
ฮะ
ยังเป็นวุ้นอยู่เลย วุ้นในท้องไงยังไม่ได้เป็นตัวเลย
ไหนหนูอยู่ในท้องใครชี้
อยู่ในท้องใครอ่ะ อยู่ในท้องคุณแม่สิคะ
ทำไมไม่ตัวผอมอ่ะ
อ้าว
<coughs>
คุณแม่ก็ตัวเท่าเดิมนี่แหละ นี่ อย่าโยนทิ้งลงไปอย่างนั้นสิคะ มีหลวงพ่อด้วย เดี๋ยวจะเอาไปให้นาตาลแผ่นหนึ่ง ให้ตาปู่แผ่นหนึ่ง ให้ตาแหงแผ่นหนึ่ง คุณแม่ล้างมาหลายแผ่น
เอาไปแจกเหรอ
ใช่ค่ะ อย่าทำให้มันจะยับ อย่าพับนะ เดี๋ยวมันยับ เอาไปให้คุณตาแหง
อืม
แผ่นหนึ่ง ให้ตาปู่แผ่นหนึ่ง
แม่
จ้า
หนูอยากมากราบหลวงพ่อทาดา
อยากมากราบหลวงพ่อชาดา หลวงพ่อยังไม่มาเลย หลวงพ่อกลับ ขอนแก่นแล้ว
แม่
เดี๋ยวท่านมารอบหน้าเราค่อยไปเนาะ รอบเมื่อกี้เราไม่ได้ไปกราบท่าน
โอเคแบบนี้ได้ แล้วหลวงพ่ออยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
หลวงพ่อกลับขอนแก่นแล้ว
มาอยู่ที่บ้านแล้วเหรอ
วัดสิคะลูก พระก็อยู่วัดจะพระ
วัดอะไรอ่ะ
ก็จำวัดนะลูก
วัดอะไรอ่ะ
ท่านเป็นพระ
วัดอะไรอ่ะ
วัด วัดอะไรนะ วัดญาติธรรม
ญาติธรรมคืออะไรอ่ะ
ญาติธรรม ชื่อเป็นชื่อไงคะลูก อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น เสร็จแล้วค่ะ สวยมากแล้ว หายหวี หวีอยู่นี่ <laughs> แก่แล้วลืม
เนี่ย
หนูกินข้าวได้เยอะยัง
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวนี้เขาจะ
อ้าวได้เวลานาฬิการ้อง
เวลาทำผม
เวลาทำผมแต่งตัวทำผมแต่เราทำเสร็จแล้วมานี่เป็นภาพหลวงพ่อ ภาพหลวงพ่อเก็บไว้ลูกเดี๋ยว
แต่สู้และไม่แค่ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะสู้ไหมคะสู้ไหมคะ สวยไหม สวยไหมคะ
เดี๋ยวแม่จะปักกิ๊บให้น้องณิชา
แม่
จ้ะ
ซายเบียร์เขาชอบขอกิฟหนูอ่ะ บอกว่ากิฟหนูสวยกิฟอมยิ้มกิฟหัวใจกิฟอะไรอย่างเงี้ย
กิ๊บ หนูก็แบ่งเพื่อนได้หนูมีเยอะคุณแม่ซื้อไว้เยอะ
แม่ไม่ด่าเหรอ
ไม่ด่าด่าทำไมคะ ก็ถ้าของเรามีเยอะอยู่เราก็สามารถแบ่งปันได้คุณแม่ไม่ด่าการแบ่งปันเป็น
ของเขาได้เยอะแล้วนะ ส่วนเขาได้เยอะแล้วนะ
<laughs> สิ่งที่ดีทำไม อ๋อหนูให้เยอะแล้ว
เขาขอเยอะ
อ๋อเขาขอเยอะ <laughs> หนูก็แบ่งไปแค่ หนึ่งหรือสองไงคะ
สามใช่ไหม
สามอ่ะได้แล้วหนูติดไปเท่าไหร่แล้วหนูถึงจะไปแบ่งเพื่อนเจนสามหนูติดไปสามหนูแบ่งเพื่อนสามหนูก็ไม่เหลือสิ หนูติดไปสี่หนูแบ่งเพื่อนสองอย่างเงี้ยก็ได้คุณแม่ไม่ว่า แบ่งเพื่อนหนึ่งแบ่งเพื่อนสอง
หนูไม่ เอาเก็บบัวนี้
ถ้าไม่เอากิบัวหรอ น่ารัก ที่แตงโมอ่ะ ไม่หาสตรอเบอรี่หาสตรอเบอรี่หน่อยนะ คือเด็กๆเขาจะชอบแบ่งสิ่งของกันค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแมส หรือว่าจะเป็นกิฟต์ เขาก็จะแลกเปลี่ยนกันก็แบ่งกัน ณิชา เราได้ผลกิฟนี้ที่เราทำเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
ทำจากอะไร
ทำจากไอ้นี่ไงกาวร้อนที่เราติดกาวร้อนใส่ ไม่ต้องแกะมันอยู่แล้วมันติดแล้ว น่ารักมาก
แล้วเนี้ยให้เพื่อนได้ไหม
<laughs> ได้
เวลาเพื่อนขอกินเนี้ยให้ได้ไหม
ได้ค่ะ เนี่ยน่ารักมากเลยกิฟน้องณิชา อ่ะติดอันไหนคะ พอยัง พอยังคะ พอยังคะลูก น้องณิชาพอยังคะ
พอแล้วค่ะ
โอ้ย กินน้ำสิคะ น้ำอุ่น คอมันแห้ง ถ้าคอแห้งปุ๊บก็จะทำแบบนี้ เราต้องกินน้ำอุ่นเยอะๆ คุณหมอบอกให้กินน้ำอุ่นเยอะๆ ก็ไม่เป็นไรแล้ว
จริงเหรอเราไม่ได้ไปหาหมอไม่ใช่เหรอ
คุณหมอก็บอกเราตอนที่เราไปหาหมอรอบที่แล้วนี่ไงคะ
แม่ยังจำได้อยู่เหรอ
ก็จำได้สิคะ แล้วหนูจำไม่ได้เหรอ
Oh my gosh
ว่าหนูจำได้ไหม หนูต้องจำได้สิคะ หนูยังเป็นเด็กเป็น เล็กอยู่
Oh my gosh น้องน่ารักมาก
Remember Remember โอเคไหม Remember ด้วยนะ จะได้จดจำได้
ทุกคน น้องณิชา ตา มาทำดีมันเบอร์
Remember? Understand?
Underside
You understand?
Underside
Yes. ตึง
เก็บอะไร
กิฟไอกิฟขนมอมยิ้ม
ข้างนี้มีแล้วไม่ติดติดข้างเดียว
ติดข้างเดียว แล้วไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนขอแล้วหนูจะมีให้เหรอ ถ้าหนูให้เพื่อนไปปุ๊บหนูก็ไม่มีแล้ว
ก็ได้
หนูก็ไม่มีกิฟสวยติดบนหัวแล้ว
จะติดตรงนี้
หนูก็ต้องติดกิฟสวยบนหัวแบบเพื่อน ณิชาให้เพื่อน อันเดียว โอเคไหม เว้ย โอ้ย
ถ้าเพื่อนขอสองอัน
เพื่อนขอสองอัน หนูก็บอกว่าเราติดมาสองอัน เราให้เธออันนึง เราเก็บอันนึง โอเคไหม โอเคไหมคะ เดี๋ยวน้องณิชากินน้ำอุ่น อันนี้คือจะไปต้มน้ำอุ่น ค่อนข้าง
วันนี้เพื่อนเขาจะไม่ขอ
ทำไมคะ
ตอนนั้นหนูติดไปกินเยอะเพื่อนขอยังแม่ยังไม่ด่าเลย
ก็แม่ก็ไม่ได้ด่า ทำไมจะต้องด่ากันด้วย ทำไมจะต้องด่ากันด้วย
ไม่เสียตา ไม่ตา สวย เจอ วันเธอยัง สักหนึ่ง
กินน้ำยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
น้องณิชาออกมา รอรถแล้วค่ะ ได้ยินเสียงเชอเบลแล้ว ได้ยินเสียงเชอเบลแล้วค่ะ วันนี้เชอเบลก็ กำลังกินข้าว แต่มืดตื้อตื่อเลย แต่งตัวแล้ว แต่อากาศวันนี้มันมืด น้องกินข้าวอยู่ลูก น้องกินข้าวอยู่ โอเคค่ะ รอรถมารับค่ะ ลินมาแล้ว
มีคนให้แม่หนูมา
โอ้เหรอคะ
ไม่ใช่แม่นะ
เหรอ
แต่เป็นย่า
ยาก
แม่
โอ้ my god
สติ๊กเกอร์ช่วยเอาออกหน่อย
มันเหนียว มันคืออะไรติดได้แล้วคุณแม่ดูให้
สติ๊กเกอร์
แล้วมันจะขาด
มันติดขน
โอเค พี่ฟิลเตอร์รถมาแล้ว
เราชิไปไม่ไปหรอวันน่ะไป
ไปค่ะ
แล้วทำไมออกไปใช้
มาแล้วทุกคนเอาหลบมา นี่ไง มาแล้วค่ะ ใส่แมสด้วยค่ะลูก มา สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีคุณป้า ฝากเด็กๆด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ